สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับรายการ Lawมาเคลียร์ถามตอบเคลียร์กฎหมายใกล้ตัวในฉบับภาษาชาวบ้าน โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม เรื่องวุ่นๆที่เกี่ยวเนื่องกับมรดกยังไม่จบนะฮะคุณผู้ฟัง วันนี้น่าจะเป็นมหากาพย์เราจะมาจบด้วยกันกับ EP นี้แหละฮะ กับกรณีผู้จัดการมรดกและหน้าที่ของผู้จัดการมรดกอื่นเลยวันนี้ได้รับเกียรติเช่นเคยนะฮะคุณอนันต์จันทร์ศรีกับผมไกรภูมิเวชพิสัยอยู่กันเช่นเคยนะฮะ
สวัสดีครับคุณไกรภูมิครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณอนันต์นะฮะสวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะฮะ
ท่านผู้ฟังด้วย โอ้โหเรามาเจอกันนะครับใน คลิปนี้ก็คือเรื่องของผู้จัดการมรดกนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบว่า
เราวุ่นมา2คลิปแล้วนะ
ครับผม
อันนี้เราจะ
อย่าว่าแต่เราเลยครับประชาชนทุกคนเนี่ยที่มีในครอบครัวมีคนใดคนหนึ่งตายไปเนี่ยมันจะต้องวุ่นกับเรื่องของการจัดการมรดก
ซึ่งที่ผ่านมาใน2คลิปที่ผ่านมาเราก็ปวดหัวกันมาเยอะเลยนะ
อืม ครับ
แล้วคลิปนี้ที่เราจะมาคุยเรื่องของผู้จัดการมรดกเนี่ยคุณต้องอธิบายอย่างนี้ก่อน
ครับ
หลายคนยังไม่เข้าใจผู้จัดการมรดกคืออะไร
อืม ก็คนมาทำหน้าที่เคลียร์สมบัติเคลียร์มรดกของคนตาย
นี่มันตรงกับรายการเราเลยนะ Lawมาเคลียร์
เออ <laughs> ใช่
อันนี้วันนี้ Lawมาเคลียร์มรดก
บางคนก็เคลียร์ได้นะบางคนเคลียร์ไม่ได้เพราะว่าคิดว่าการเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยมันเป็นผู้ที่มีอภิสิทธิ์เหนือใครชี้หน้าชี้ซ้ายชี้ขวาชี้บนชี้ล่างเนี่ยทำได้หมดจริงๆแล้วไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ง่ายนะ
แล้วผู้จัดการมรดกบางคนเข้าใจตัวเองผิดนะบางทีคิดว่าตัวเองมีตำแหน่งมีอำนาจมีหน้าที่ฉันไม่ให้แกหรอกฉันให้แกน้อยฉันให้แกมากฉันไม่อยากให้แกอย่างนี้เนี่ยมีปัญหาแล้วมีการฟ้องผู้จัดการมรดก
เยอะเลยอ่ะ
ถูกต้องครับนี่แหละก็คือปัญหาที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือเรื่องของการจัดการมรดก
ประเด็นก่อนประเด็นว่า
อืม
เมื่อกี้เข้าใจความหมายแล้วว่าผู้จัดการมรดกก็คือผู้จัดการนั่นแหละในมรดกที่มีอยู่เนี่ยนะฮะในแต่ละครอบครัวที่จะเกิดขึ้นแล้วถ้ามันจะตั้งขึ้นมาล่ะถ้าครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งเห็นละเอ๊ะมันจะต้องมีการตั้งขึ้นมา
อ่ะ ครับ อืม ครับ ครับ
มันจะตั้งรูปแบบใดได้บ้าง
ครับก็ตั้งโดยพินัยกรรมเมื่อคลิปก่อนเราพูดว่าเจ้าของทรัพย์มีสิทธิ์ทำพินัยกรรมยกให้ใครก็ได้ใช่ไหม
ถูกต้องฮะ
นอกจากยกแล้วบางคนก็จะเขียนในพินัยกรรมเลยว่าให้นายแดงมีสีเป็นผู้จัดการมรดกของข้าพเจ้าอย่างเงี้ยเมื่อตายไปปุ๊บแดงมีสีก็จะเป็นผู้จัดการมรดกก็คือเอาทรัพย์มรดกของคนตายไปจัดการให้กับผู้ที่ เป็นทายาทบ้างเอ่ยหรือว่าเขียนไว้ตามพินัยกรรมบ้างเอ่ยอันนี้คือตั้งตามพินัยกรรม
ชัดเจนตามรูปแบบของเอกสารนะฮะ
ครับอันนี้ไม่ต้องไปกังวลมากนะครับมันก็ขึ้นอยู่ว่า ผู้ที่เป็นเจ้าของทรัพย์เขาตั้งหรือเปล่า แต่ อันต่อไป
ถ้าไม่ได้ตั้งล่ะ
ตั้งโดยศาลนะ คือถ้าวุ่นวายแล้วก็
อ๋อ ไม่จบเลย
ไม่มีการจัดแบ่งมรดกลงตัวนะครับก็จะต้องตั้งโดยคำสั่งศาลซึ่งมันจะมีหลายกรณีที่ต้องไปพึ่งบารมีของศาลตั้งนายกนายขอนายงอ
เพื่อที่จะได้ยุติสักทีเนี่ยข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
ครับผมเพื่อไปดำเนินการในเรื่องของการจัดการมรดกอันนี้เราพูดในภาพรวมให้เข้าใจได้ง่ายๆว่าตั้งโดยพินัยกรรมกับตั้งโดยที่ต้องไปตั้งโดยศาลนะครับ
แล้วเมื่อกี้ที่คุณบอกว่าศาลมันก็จะมีแยกย่อยอะไรต่างๆถูกไหมฮะ
ครับผมคือกรณีของการตั้งผู้จัดการมรดกเนี่ยนะครับโดย ที่เป็นปัญหามากที่สุดที่อยากจะเล่าให้ฟังนี่ก็คือว่าเราต้องไป
ครับ
ร้องศาลนะ
เออ อันนี้แน่นอน
ครับผม
ใบเบิกทางแรก
มันต้องเบิกเพราะว่าบางทีเนี่ยนะคือบางทีนี่เล่าให้ฟังก่อนที่จะไปตั้งผู้จัดการมรดกที่ศาลก็คือว่าถ้าทรัพย์มันมีน้อยเช่นมีแค่ที่ดินแล้วทายาทเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันทายาทพร้อมเพรียงกันอย่างเงี้ยท่านจูงมือกันนะไปที่สำนักงานที่ดินเพราะสำนักงานที่ดินเขาก็มีกระบวนการรับมรดก ของสำนักงานที่ดินในการโอนทรัพย์ที่เป็นที่ดินทางทะเบียนเนี่ยจากคนตายมาเป็นทายาทได้
อันนี้ถ้าคุยกันรู้เรื่องนะในครอบครัวที่แบบ
ถูกต้อง
ฉันรักเธอเธอรักฉัน
เรารักกันประมาณนั้นนะคุณก็จูงมือกันใหม่อันนี้ไม่ต้องไปถึงศาลถ้ามีทรัพย์น้อยหรือบางกรณีก็มีแค่เงินในธนาคารสักหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ย
อ่า
ทายาทก็จูงมือกันไปที่ธนาคารอย่างนี้เขาก็มีขบวนการขั้นตอนรับได้ไม่ยุ่งยาก
ครับ
ก็ไม่ต้องไปศาล
อันนี้เขาเรียกจบแบบ happy ending
ครับผมบางคนเนี่ยมันมีหุ้นบางคนมีเงินในธนาคาร
มาละ
4-5 ล้านบางคนมีที่ดิน20แปลง30แปลงบางคนทายาทตาย
มาละ
ทายาทตายยังไม่พอฉันไม่ให้แกเป็น
เออ
ฉันไม่แบ่งฉันไม่เอาแกจะเอาเอ้ยไม่ได้ฉันจะเอามากกว่าแบบเนี้ยถ้าไปสำนักงานที่ดินหรือไปหน่วยงานไหนเขาบอกว่าคุณช่วยไปร้องผู้จัดการมรดกที่ศาลมาก่อนเลยตั้งมาสักคนนึง
ฉันมาแก้ปัญหาให้คุณไม่ได้หรอกถ้าคุณจะมาขัดแย้งหน้าที่ทำงานฉัน
เขาจะโดนฟ้องด้วยครับ
โอ้เหรอ
เจ้าหน้าที่จะโดนฟ้องด้วยเวลาที่ไปโอนทรัพย์มรดกให้กับทายาทคนนี้ไอ้คนนั้นไม่ได้มันก็จะฟ้องเจ้าหน้าที่เข้าไปด้วยนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น
อืม ครับ
นั่นแหละครับคือการตั้งโดยที่จะต้องไปพึ่งบารมีศาลนะครับซึ่งคนที่จะไปยื่นต่อศาลไม่ใช่อยู่ดีๆกอไก่ขอไข่คอควายงองู
จะไปยื่นได้ถูกไหมฮะ
ไม่ใช่มันก็ต้องมีกำหนดสิไม่งั้นก็พากันจะไปเอามรดกของคนตายกันหมดสิใช่ไหม
ใช่
คนที่จะไปได้ก็คือหนึ่งทายาทโดยธรรม
ครับ
เราไล่มาแล้วนี่ 6 ลำดับ
อันนี้เราไล่มาละ6ลำดับเนี่ยนะฮะก็ทายาทก็ว่ากันต่อไป
ครับไม่ใช่ว่าทุก6ลำดับอยากจะไปยื่นก็ยื่นได้นะครับ
อ๋อก็ไม่ได้อีก
ก็ไล่เป็นชั้นๆไงชั้นไหนมีถึงไปยื่นได้นะ
อ๋อ ถ้ามาชั้นแรกเลยว่ามี
สมมติขออนุญาตนะขอตายอีกสักรอบหนึ่งเถอะ
ผมตายมา3รอบแล้วนะผมตาย 2คลิปติดแล้วนะ
ครับ ครับผมคลิปนี้ตายอีกขออนุญาตตายอีก
นี่ ใครตามคลิปเรานี่ผมตาย2รอบผมตาม
ครับผม คุณตายอีกสักรอบหนึ่งอ่ะสมมุติคุณตายคุณมีลูกอ่ะคุณมีพ่อแม่และคุณมีพี่น้องร่วมบิดามารดาสามลำดับเลยนะทายาท
จบไหม ครับ สามลำดับอยู่ด้วยกันถูกไหม
ครับผมพี่น้องร่วมบิดามารดาอยู่ดีๆจะบอกว่าด้านอ่ะเราพูดง่ายๆด้านอย่าไปยื่นศาลบอกขอเป็นผู้จัดการมรดกของไก่ภูมิอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะคุณอยู่ลำดับล่างนะคะคุณอยู่ลำดับล่างนะคะคุณจะขึ้นมาเหรอคะ
ครับผม ห้ามข้ามลำดับเพราะเวลารับก็รับตามลำดับเพราะฉะนั้นเวลาไปยื่นเป็นผู้จัดการก็ต้องไปยื่นว่าลำดับไหนมี
อืม ที่เราเพิ่งพูดกันไปว่า
ครับ
ถ้ามีลำดับแรกก็เป็นสิทธิ์ของลำดับแรก
ถูกต้อง
มาสามจะเอาก็ไม่ได
ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชัดเจนนะเดี๋ยวขอเล่าสักหนึ่งคำพิพากษาให้ฟังนะ
้ ครับ
กรณีของผู้คัดค้านเนี่ยมีลูกโดยชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้วมีลูกแล้ว
อืม
ผู้ที่ไปยื่นคัดค้านนี่คดีเป็นฟ้องเลยนะ
อันนี้คดีจริงนะที่เรากำลังจะคุยกันอยู่
ถูกต้อง ครับแล้วก็ผู้คัดค้านเนี่ยนะฮะที่ไปยื่นอีกเหมือนกันเนี่ยเป็นพี่น้องร่วมบิดามารดา
โอ้
นี่เห็นไหมนี่ผมยกตัวอย่างไง อยู่ลำดับ3ลิอยากจะไปสู้กับลำดับหนึ่ง
ฉันจะงัดข้อกับแกอย่างนี้เออ
ครับผมใช่ พอไปยื่นศาลปุ๊บปรากฏว่า ศาลบอกผู้ร้องนะเธอไม่ใช่ทายาทผู้มีส่วนได้เสียที่จะไปร้องต่อศาลขอให้ตั้งเธอเป็นผู้จัดการมรดกนะ
อืม
เธออยู่ลำดับไหนจ๊ะ อยู่ลำดับ3ครับอ้าวเขามีลำดับ1อยู่นะศาลไม่สามารถที่จะตั้งให้เธอซึ่งอยู่ลำดับ3ขึ้นมาเป็นผู้จัดการของมรดกคนตายได้
เออ
ต้องให้คนลำดับ1ก็คือลูกของเขาน่ะเป็นผู้จัดการมรดกนี่
ชัดเจนนะ ผู้ร้องไปผมเป็นแบบนี้ผมหน้าชาเลยนะ
ฮะ
ผมหน้าชาเลยนะผมโดนแบบนี้ไปนะ
ผมไม่กล้าเดินลงจากศาลเลยนะครับ ต้องเอาปี๊บคุม
ชัดเจนนะคุณผู้ฟังนะ
นั่นก็คือกรณีทายาทโดยธรรมต้องดูด้วยคุณมีสิทธิ์จริงอ่ะ
ก็มีลำดับจริงแต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างเป็นไปตามลำดับ
เป็นทายาท เห็นไหม
อันนี้ยึดนะฮะขีดเส้นใต้ไว้
ครับ
ลำดับ
ก็กรณีต่อไปนะผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ไม่ใช่ทายาทหรอก
คุณต้องขยายความหน่อยไอ้คำว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนี่ยังไง
ครับก็คือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่จะไปร้องจัดการมรดกเนี่ยก็คือไม่จำเป็นต้องเป็นทายาทโดยตรง แต่ปรากฏว่าอาจจะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในทรัพย์ของผู้ตาย
อืม ครับ
เช่นอะไรเอาง่ายๆเจ้าหนี้
อืม โอ้โห อันนี้ชัดเจนทำไมพูดเบาพูดเบาเหมือนกับว่าเขาจะตาม
ไม่ก็บางทีเนี่ยเจ้าหนี้เขาไม่รู้ตัวไง
อืม
ทายาทก็ไม่ไปจัดการนะเพราะก่ลัวว่าเจ้าหนี้จะมาดำเนินการนะ
ใช เราก็แบบเงียบๆดีกว่าอยู่เงียบๆดีกว่า
ครับ ไอ้เจ้าหนี้ก็ไม่รู้เรื่องเนี่ยเพราะว่ามันมีเรื่องของประเด็นเรื่องอายุความด้วยแต่ปรากฏว่าตายไปปุ๊บเจ้าหนี้ก็มีสิทธิ์นะครับในฐานะผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการที่จะไปยื่นได้นะ
ครับ อันนี้ ชัดเจน
แต่คุณต้องบรรยายนะว่าคุณเกี่ยวข้องกับทรัพย์ของคนตายยังไง
ยังไง
เพราะเมื่อกี้บอกว่าถ้ามีทายาทก็ต้องทายาทไปตามลำดับนะแต่คุณเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแต่ไม่เป็นทายาท
ถูกต้อง
คุณก็ต้องบรรยายให้ศาลเห็นเพราะ
ครับ
ดุลพินิจในการตั้งผู้จัดการมรดกเป็นเรื่องของศาล
อื
เพราะฉะนั้นคุณก็มีส่วนได้ส่วนเสียคุณไปยื่นได้ครับ3ก็คือพนักงานอัยการกรณีนี้ทายาทก็ไม่อยากจะทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำนี่หรือมีเหตุอันขัดข้องพนักงานอัยการก็ยื่นได้ฮะ
ม อ๋อ อ๋อได้เช่นเดียวกันนะ
ยื่นได้เนี่ยนะครับเป็นบุคคลที่สามารถไปยื่นต่อศาลขอให้ตั้งผู้จัดการมรดกได้นะครับมันก็มีเหตุของมันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากเอาไว้สำหรับเรื่องของผู้ที่จะมีสิทธิ์ยื่นเป็นผู้จัดการมรดกนะครับ
เออ อืม
ประเด็นนี้เข้าใจกันแล้วนะ
เข้าใจแต่ประเด็นปัญหามันก็มีอีกเยอะนะคุณผู้ฟังนะที่เกี่ยวเนื่องกับกรณีของผู้จัดการมรดกเนี่ย
ครับผม อืม อ่า
เจ้ามรดกตาย
ครับ
ทายาทโดยธรรมหรือผู้รับพินัยกรรมสูญหาย
อืม
หรืออยู่นอกราชอาณาเขตเป็นผู้เยาว์อย่างเงี้ย
ครับ อ่า
โอ้ย
ก็นี่ไงพนักงานอัยการ
ก็ไปได้เหมือนกัน
ทำหน้าที่ได้
ผู้จัดการมรดกหรือทายาทไม่เต็มใจอย่างเงี้ยมีเหตุขัดข้อง
ครับ ใช่
ก็ไปได้เหมือนกันอ๋อ
ไปได้เหมือนกันคือมันเป็นเหตุไงว่าการที่จะไปพึ่งบารมีศาลเนี่ยมันต้องมีเหตุ
และเขาบอกนะดอกจันนะคุณผู้ฟังนะอันนี้ขีดเส้นใต้เจอปัญหาแบบนี้เยอะมาก
อืม ครับ อ่า
เจอปัญหาไอ้ที่บอกผู้จัดการมรดกทายาทไม่สามารถไม่เต็มใจมีเหตุขัดข้องแบบนู้น ทะเลาะกันแบบนี้ เยอะใช่ไหม
ใช่ครับก็นี่แหละครับถ้าเกิดว่าคุณตกลงกันไม่ได้แล้วคุณไปรับมรดกที่หน่วยงานนั้นเขามีเหตุขัดข้องคุณก็ต้องไปพึ่งบารมีศาลนี่เป็นเหตุอันเบื้องต้นครับที่เราเล่าให้ฟังที่เยอะมากที่สุดก็คือ
อืม
ผู้จัดการมรดกทายาท ไม่เต็มใจที่จะจัดการเนี่ยแล้วก็ไปขัดแย้งกันเตะแข้งเตะขากันจนสุดท้ายไม่ได้จัดมรดกมา9ปี10ปีก็มีนะ
นี่แหละ ปัจจุบันเรื่องดังกล่าวเนี่ยไปอยู่ในชั้นศาลนี่เยอะมากนะฮะถ้าไปดูเนี่ยนะฮะคุณผู้ฟัง
อืม ครับผม ที่ยังไม่ได้จัดเลยเพียงแค่ว่าไปตั้งคนมาทำหน้าที่แทน
<laughs> ยังไม่ได้จัดเลยนะอันนี้แค่ตั้งผู้จัด
เอ อ ครับผมอ้าวเพราะฉะนั้นมีผู้ที่สามารถไปยื่นได้มันก็ต้องมีผู้ที่ไม่สามารถไปยื่นเป็นผู้จัดการมรดกได้เช่นเดียวกันล่ะนะ
อันนี้ก็คือมันมีระบุไว้เลยนะว่าใครที่จะไปยื่นแล้วมีคุณสมบัติ1 2 3 4เนี่ยอันนี้ไปยื่นไม่ได้
ครับ บรรลุนิยังไม่บรรลุนิติภาวะ เท่าไหร่แล้วเรา
<laughs> ไม่ขอเปิดเผยอายุหรอก
ครับผมว่าคิดว่าดูหน้าตาแล้วน่าจะเกิน
ไม่บอกหรอก
ถ้าบรรลุนิติภาวะยื่นได้แต่ถ้ายังไม่บรรลุนิติภาวะยื่นไม่ได้
ยื่นไม่ได้นะเป็นเด็กผู้เยาว์อย่างเงี้ยยื่นไม่ได้นะ
ครับผม สติดีไหมล่ะเราฮะ
<laughs> อย่ามาถามด้วยคำถามแบบนี้จ้ะ
<laughs> ครับผม
จะบอกว่า
อ่า
ไอ้ข้อ2นี่ก็เจอเยอะ
ครับ
บุคคลวิกลจริตบุคคลซึ่งศาลสั่งให้เป็นผู้เสมือนไร้ความสามารถนี่ผมจะบอกเอาไว้ว่ามีคนไปร้องศาล
อืม เหรอ
ว่าให้คนแบบนี้เนี่ยเป็นหรือไม่เป็น
เหรอ
ก็พอที่จะให้มาจัดการมรดกได้หรือไม่ได้นี่แหละอันนี้ก็เป็นปัญหา
เออ บ้าบ้าบอบอไม่รู้ภาษาไร้ความสามารถที่จะดำเนินการใดๆอย่างนี้
และเป็นหนึ่งข้อนะในชั้นศาลที่เขา
อืม ครับ
ต่อสู้กันนะ
อ้าวก็ใช่ไง ก็ไม่ใช่ว่าอยากจะจัดแล้วมันจัดได้ อันนี้เป็นข้อห้ามนะครับ วิกลจริตบุคคลซึ่งศาลสั่งแล้วให้เป็นผู้เสมือนไร้ความสามารถนี่ไปไม่ได้
และสุดท้ายก็คือบุคคลล้มละลาย
ล้มละลายนี่คือชีวิตเขาทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ
ถูกต้องอันนี้ ทาง นิตินัยล้มละลายนี่ชัดเจน
ครับ ดังกฎหมายสั่งเป็นบุคคลล้มละลายเขาทำอะไรไม่ได้แม้แต่ทรัพย์ของตัวเองนะฮะแล้วก็จะไปยื่นจัดการมรดกเขาจะทำได้ไหมล่ะ
มีอีกเรื่องสงสัยเหมือนกัน
ครับ สงสัยมาก
ถ้าผู้จัดการมรดกมันจะต้องมีหนึ่งคนหรือมันจะมีหลายคนได้เอ๊ะแล้วมันจะยังไง
ครับ
หนึ่งคนหรือหลายคนตอบหน่อย
คน ที่เขาพยายามพูดกันนะ คนเดียวเนี่ยมันก็ไม่ยุ่งยากแต่ถ้าหลายคนเนี่ยมันก็จะเตะแข้งเตะขากันต่างคนต่างก็บอกฉันก็เป็นผู้จัดการมรดกฉันมีอำนาจเหมือนกันนะ
เดี๋ยวก่อนนะ ว่าด้วยเรื่องของทายาทก็ปวดหัวพอละอันนี้ผู้จัดการมรดก
อืม อืม
ถ้าจะหลายคนอีกเหรอ
ไม่มีข้อห้ามครับคุณอยากตั้งหนึ่งกองเนี่ยมีผู้จัดการมรดก2คนก็ได้3คนก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าศาลท่านมีอำนาจจะตั้งกี่คนแล้วท่านจะขัดแย้งกันไหมคือบางกองเนี่ยอย่างที่เจอมาเมื่อล่าสุดนี่นะ สามีเขาตายอันนี้เป็นฝั่งลูกสะใภ้
ครับ
ฝั่งพ่อแม่ของสามีก็ยังอยู่อย่างเงี้ยพ่อแม่สามียังอยู่กับลูกสะใภ้ถ้าไม่ลงรอยกันจะไปจัดการมรดกของคนตายต่างคนต่างยื่นนะ
อืม อืม
ต่างคนต่างยื่นถ้ายื่นปุ๊บลงตัวกันไม่ได้ศาลก็ตั้งทั้งสองฝั่งเลยฮะทีนี้ไปทะเลาะกันเอง
ไปคุยกันเอง
ฝั่งสะใภ้กับฝั่ง พ่อแม่ย่ากับพ่อปู่
แม่ย่า <chuckles> แม่ย่ากับพ่อปู่
ไปทะเลาะกันเองสองคน
เออ
แล้วมันก็จะจัดการไม่ลงตัวเพราะฉะนั้นตั้งกี่คนมันก็ตั้งได้
เออ
ตั้งน้อยมันก็ดีแต่ตั้งแล้วก็ต้องมาทำหน้าที่แล้วสิ่งที่ทำหน้าที่มันทำยังไง
ครับ อืม
ไม่ใช่ตั้งมาแล้วก็มีอำนาจบาตรใหญ่นะ
ถูกต้องฮะ
ตั้งปุ๊บถือว่าท่านมีหน้าที่ปั๊บนับแต่วันที่ได้ฟังหรือถือว่าได้ฟังคำสั่งศาล
อัน นี้ชัดเจนก็คือให้เริ่มนับตั้งแต่วันที่ได้ฟังหรือฟังคำสั่งศาลท่านมีคำสั่งมาปุ๊บหน้าที่คุณมา
ครับ เออ เออ ครับผม
แล้วหน้าที่ ทำอะไรได้มากน้อยขนาดไหนมีขอบเขตไหมล่ะฉันจะไปชี้นู่นฉันไปชี้นี่ฉันจะให้เธอเอาไว้นู่นฉันจะให้เธอเอาไว้นี่ได้ไหม
มี ไม่ได้ฮะเพราะว่าประเด็นสำคัญก็คือที่เป็นประเด็นมากที่สุดก็คือว่าพอได้รับการแต่งตั้งแล้วนะไม่ทำหน้าที่ละเลยนะฉันไม่อยากจัดฉันนู่นฉันติดโควิดอยู่เงี้ย
นี่แหละฮะ ดูมีอำนาจบาตรใหญ่ขึ้นมาแล้วนะ
อันนั้นคือคิดเอง
<laughs> คิดเองใช่ไหม
ผมบอกไว้เลยคิดเองเพราะคุณต้องทำหน้าที่ไงคือหนึ่งเนี่ยนอกจากจะต้องไปรีบจัดการทรัพย์ก็คือต้องไปจัดทำบัญชีนะของคนตายมันมีทรัพย์มันมีหนี้มันมีอะไรยังไงต้องรีบจัดทำภายใน15วันนับแต่วันที่เริ่มทำหน้าที่ผู้จัดการมรดก
ครับ อืม
ต้องรีบทำให้มันเห็นภาพก่อน
รีบนะจ๊ะ
เสร็จแล้วเนี่ยบัญชีทรัพย์ที่ไปทำมาเนี่ยต้องเริ่มภายใน15 1เดือนต้องได้เห็น
อืม
นะมีอะไรบ้างนะมีรถมีบ้านมีที่ดินมี เพชรมีแหวน มีอะไรอีกมีหุ้นนะฮะมีสลากออมสินสลากธกสสลากของทสคุณต้องทำให้แล้วเสร็จภายใน1เดือน
ครับ
เสร็จเรียบร้อยเมื่อจัดทำบัญชีทรัพย์เสร็จต้องแบ่งปันให้แล้วเสร็จ
โอ้
ต้องแบ่งปันให้แล้วเสร็จภายใน1ปี
ครับ
อันนี้คือ ถ้าไม่ทะเลาะหรือว่าถ้าจัดการ ไม่มีเหตุขัดข้องนะ1 ปีต้องเสร็จ
อา อันนี้คือขั้นตอน
ถ้าไม่เสร็จภายใน1 ปีทำไง ถ้าไม่เสร็จภายใน1 ปีทำไงตอนเนี้ยกองของฉันน่ะ3
เออ
ปีแล้วยังไม่เสร็จ
ฉันรอมานานแล้วค่ะตั้งแต่นู่นน่ะค่ะ คุณพ่อตายไปตั้งแต่นู่นตอนนี้ยังไม่เสร็จเลยค่ะ
คือถ้ามันมีเหตุเนี่ย มันจะกี่ปีก็ไม่ว่า
อืม
ใช่ไหมเพราะว่ากองมรดกอาจจะ
มันยังไม่ลงตัวนะ
มีการรวบรวมอยู่อาจจะมีหนี้สินต้องเคลียร์เยอะเกิน1 ปีก็ไม่ว่า2 ปีก็ไม่ว่าแต่มันเห็นการจัดการอยู่ไงต้องไปเคลียร์ปัญหากูแต่ถ้ามันไม่มีปัญหาเนี่ย1
อืม
ปีต้องเสร็จเอาแล้วถ้ามาทำไม่เสร็จทำไงติดคุกไหม
อืม <chuckles> อุ๊ย
นี่บางคนบอกติดคุกไหม
เออจะเอาขนาดนี้เลยเหรอ
เอาก็ศาลตั้งให้มีหน้าที่นะถ้าไม่ทำหน้าที่ติดคุกเปล่า
เออ แล้วไม่ทำอะบางคนก็บอก ประวิงเวลาไหม
ครับ
เออประวิงเวลาไหม
แล้วแต่เธอจ้ะแต่ทายาทคนอื่นมีสิทธิ์ครับถ้าเธอไม่ทำหน้าที่ภายในกรอบของเวลาทายาทคนอื่นที่เขารอแบ่งมรดกเขาก็มีสิทธิ์ไปยื่นต่อศาลขอถอนเธอลงเอาเธอออกจากตำแหน่งจ้ะ
เอาล่ะ เขาเรียกว่ามีเหตุ มีเหตุอันควรเชื่อได้ว่า <laughs>
<laughs> เอา มันก็ต้องมีเหตุเนี่ยตั้งมาตั้ง1 ปีไม่ได้ขัดแย้งในเรื่องของการจัดการทรัพย์มรดกรวบรวมมาแล้วเธอไม่ทำถอนได้ครับเป็นเหตุในการถอนผู้จัดการมรดกที่ศาลตั้งเพื่อตั้งคนใหม่เข้าไปทำหน้าที่แทน
อันนี้ ถอนได้ อา
นี่แหละแต่มันไม่ติดคุกนะแล้วก็อีกหนึ่งคำถามนะที่ถามกันเยอะมากเลยตั้งผู้จัดการมรดกแล้วมีอายุความไหม
อา
ไม่มี
ไม่มี
คือตั้งแล้วถ้าท่านยังไม่จัดการท่านก็ใช้คำสั่งนั้นไปดำเนินการในการจัดการมรดกได้
ครับ
แต่เพียงว่าให้ทำภายในกรอบที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นี้ภายใน1 ปีก็ควรจะได้เสร็จแล้วนะ
ก็น่าจะจบแล้วล่ะ
ถ้าไม่เสร็จทายาทคนอื่นเขามีสิทธิ์ไปถอนท่านออกจากตำแหน่ง อันทรงเกียรตินะต้องบอกว่าอันทรงเกียรตินะที่ได้ตั้งมาเนี่ยท่านมีหน้าที่นะ
อืมอันทรงเกียรตินะ เออ ใหญ่โตนะ
แล้วก็อยากจะบอกอีกเรื่องหนึ่งนะ
อืม ครับ
ถ้าจัดการมรดกเสร็จแล้ว แบ่งปันกัน ไม่เป็นไปตามอย่างที่หวังไม่เป็นไปตามอย่างที่พูดอ่ะ
ก็เจอบ่อย
ถ้าจะฟ้องได้เมื่อไหร่
อาจะฟ้องใช่ไหม
ฟ้องตัวผู้จัดการมรดกนะเช่นผู้จัดการมรดกมันก็โอนให้ขอ ไม่โอนให้ขอผู้จัดการมรดกแบ่งไม่เท่าอ่ะ
แบกไม่เท่าแล้วฉันรู้สึกว่า ฉันเป็นดาวพระศุกร์อะฉันเป็นแบบฉันโดนแบบกระทำอะ
ครับ น่าสงสารนะ
อืมน่าสงสารอะทำไมฉันได้น้อยกว่าคนอื่นน่ะ
ครับผม
ฉันไม่โอเค <chuckles>
<laughs> ถ้าฉันไม่โอเคฉันจะต้องฟ้องผู้จัดการมรดกว่าคุณแบ่งทรัพย์โดยไม่ชอบ
เออ
ห้ามเกิน5 ปี
เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่เริ่มต้นถูกไหมครับ
นับตั้งแต่การจัดการเสร็จปุ๊บภายใน5 ปีถ้าคิดว่าเธอแบ่งฉันไม่ชอบและผู้จัดการมรดกเธอต้องรีบฟ้องเขาไง
อืม
ใช่ไหมเช่นทรัพย์มรดกของเจ้ามรดกมีที่ดิน2แปลงในการพิพาทกันนี้คดีฟ้องนะ
คดีฟ้องกันนะ
จำเลยที่1ในฐานะผู้จัดการมรดกก็จดทะเบียนโอนให้จำเลยที่2และก็จดโอนให้กับจำเลยที่3
อืม อืม ครับ
ก็ถือว่าพอจดโอนปุ๊บเสร็จแล้วนะ ใครก็แล้วแต่ละคิดว่าผู้จัดการมรดกเนี่ย จัดการมรดกที่ไม่ชอบ
ครับ
ก็ปรากฏว่าไปฟ้อง
อ่า
นับเวลาเลยครับนับแต่การจัดการมรดกเสร็จถ้าคุณไม่ฟ้องผู้จัดการมรดกไปฟ้องปีที่7
นับเลยเหรอ
bye bye เลยจ้ะ
เรียบร้อยนะจ๊ะทำไมเพิ่งมาจ๊ะไปไหนมาจ๊ะ
มีอายุความกำหนดไว้
มีอายุความ5ปีถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับผมเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับนี่แม่โอ้โหมันแค่น้ำจิ้มนะนี่
อ่ะ เรื่องวุ่นวุ่น เรื่องวุ่นวุ่นที่ว่าด้วยมรดกนะฮะคุณผู้ฟังทั้งทายาทและก็ผู้จัดการเองเพราะฉะนั้นวันนี้เองครั้งหน้าเราจะมาวุ่นเรื่องไหนเราจะมาตามเรื่องไหนและจะคุยกันแบบชาวบ้านชาวบ้านแบบนี้ในประเด็นใดนะฮะกับ
ครับ ครับ
Lawมาเคลียร์อย่าลืมติดตามนะฮะเช่นเคยเพจ Facebook สำนักงานกิจการยุติธรรมแล้วก็ช่อง YouTube นะฮะเช่นเคย Justice Channel ขีดเส้นใต้ทั้ง2ช่องทางนะฮะ วันนี้ต้องลาไปละเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเคลียร์ประเด็นใดติดตามกันนะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ